ในภาวะแบบนี้ถ้าเน้นแต่คุมราคาจะไม่มีใครยอมขายในระบบ ห้ามส่งออก ก็จะมีคนแอบส่งออกเต็มไปหมด และสุดท้ายการผลิตก็จะมีจำนวนน้อยทำไมเราไม่คิดว่าประเทศไทยมีการผลิตมากกว่าที่เป็นอยู่เป็น10 เท่า100 เท่า เป็นร้อยล้านชิ้นพันล้านชิ้น ทำไมถึงขาดแคลนมากขนาดนี้ ขณะนี้รัฐบาลหรือคนที่แก้ปัญหาจะไม่เข้าใจสภาพปัญหาหรือทำเป็นไม่เข้าใจก็ตาม ทางกระทรวงพาณิชย์กระทรวงสาธารณสุขพูดถึงตัวเลขว่า มีกำลังการผลิตหน้ากากสำหรับป้องกันโคโรนาไวรัสเนี่ย ในประเทศไทยนะครับประมาณ 38 ล้าน 40 ล้านชิ้นต่อเดือน คนต้องการหน้ากากป้องกันโคโรนาไวรัสเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนต้องใช้ไม่ใช่ใช้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นตัวเลขที่มีอยู่เนี่ยถ้าพูดถึงโคโรนาไวรัสกำลังการผลิตเนี่ย เกินพอ แน่นอนถ้าผลิตเต็มที่ แต่ว่า กำลังการผลิตแบบนี้ มีการผลิตแล้วแค่ไหน ที่สำคัญคือเข้าระบบแค่ไหน ในประเทศไทยเรามีนโยบายบอกว่าคุมราคาไว้ที่ 2.5 บาท 2 บาท 50 ตังค์ แล้วก็ห้ามส่งออก แล้วผลมันเป็นยังไง ผลมันก็คือว่า โดยข้อเท็จจริงมีนักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามาในประเทศไทยก็กว้านซื้อหน้ากาก แล้วเขาก็หิ้วกลับบ้านหรือส่งกลับไปให้ญาติพี่น้องในประเทศที่ประเทศของเขา ซึ่งเป็นประเทศที่กำลังมีปัญหาอยู่ เขาต้องพยายามทำเพื่อรักษาชีวิตของเพื่อนเขาของครอบครัวเขา จะไปบอกว่าไม่ดีก็คงไม่ได้ล่ะสำคัญอีกอย่างคือมีการส่งออกหน้ากากอนามัยไปต่างประเทศ มีนโยบายห้ามจริง แต่ว่าก็มีการแอบส่งออกไปกับสินค้าอื่น ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ใครมีเส้นใหญ่ใครสนิทกับคนในรัฐบาลก็ไปหาทางส่งออก มันได้กำไรมหาศาล ถ้าบอกว่าขายในประเทศ 2.50 บาท แต่ต่างประเทศขายกัน 10 บาท 20 บาท บางคนเข้ามาพร้อมจะซื้อจากเมืองไทยราคา 15 บาท 20 บาทก็มี เพราะฉะนั้นการห้ามส่งออกแบบ ไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นเนี่ย แล้วก็ไม่ได้คำนึงว่าผลเป็นยังไง มันก็จะปรากฏว่าไม่มีใคร ผลิต หรือถ้าผลิตก็จะไม่เข้าสู่ระบบ และก็ไม่แจ้งว่ามีการผลิต เพราะถ้าผลิตเขาจะถูกบังคับให้ขาย 2.50 บาท แล้วเขาก็จะไม่ได้กำไรเมื่อเทียบกับ ส่งไปต่างประเทศมันกำไรเป็น 5 เท่า 10 เท่า เพราะฉะนั้นต้องไม่กลัวว่าจะมีการส่งออก ผมพูดอย่างนี้คนก็จะบอกว่าโอ้ทำไมไปส่งออก คือนโยบายมาตรการที่เป็นอยู่นี้ ถ้าทำกันต่อไปเรื่อยๆ ก็จะมีการลักลอบส่งออกอยู่ดี และจะไม่มีหน้ากากเข้าระบบเข้าตลาด ส่วนที่ไปแจกก็ไม่มีประสิทธิภาพ ก็จะกลายเป็นขาดแคลนกันอยู่อย่างนี้ ไม่ต้องพูดถึงนี่ยังไม่นับว่า PM 2.5 ไม่มีทางได้ใช้กันเลยนะครับไม่มีทางได้ใช้หน้ากากกันเลยคุมราคา 2.50 บาทเนี่ย จริงๆแล้วก็ ในทางเป็นจริงคนหาซื้อไม่ได้หรือซื้อก็ราคาแพงกว่านั้นเยอะอยู่แล้ว อย่าไป ซีเรียสจริงจังกับว่าจะคุมราคาอย่างไร ต้องไปเอาจริงเอาจังกับว่าจะให้เกิดการผลิตอย่างไร ซึ่งอันนี้ก็คือว่าเชิญบริษัทต่างๆมาอย่างที่เชิญมาเนี่ยนะครับ แล้วตกลงกันเลยว่า คุณจะต้องผลิตเท่าไหร่ ผลิตเพิ่มได้เท่าไหร่ ผลิตจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ถ้าเขาผลิตแล้วขายให้องค์กรต่างๆของรัฐและเข้าสู่ระบบตลาดเท่าไหร่ อาจจะบอกว่า ให้เขาสามารถส่งออกไปต่างประเทศได้ ในจำนวนที่กำหนด ใครผลิตแล้วจำหน่ายในประเทศได้มากอนุญาตให้ส่งออกได้มาก พูดแบบนี้ จะมีการผลิตหน้ากากในประเทศไทยอาจจะเดือนหนึ่งเป็นร้อยร้อยชิ้นร้อยร้อยล้านชิ้น ก็ต้องหาข้อเท็จจริงว่า ขาดวัสดุอะไรยังไง ถ้าหากว่าจะเป็นหน้ากากสำหรับโคโรนาไวรัส วัสดุมันไม่ต้องเป็นคุณภาพ มากสูงมากเหมือนอย่าง PM 2.5 ก็หาได้ทั้ง ผ้าหาได้วัสดุอื่นที่ แต่ว่าก็ต้องเน้นว่าต้องได้มาตรฐาน ขาดอะไรก็ต้องช่วยเขาถ้าหากว่าจะต้องไปเจรจากับประเทศไหนไปหาวัตถุดิบมาจากประเทศไหนก็รีบไปหาเลย จริงๆแล้วในกระบวนการผลิตและหน้ากากการขายหน้ากากการแจกหน้ากาก รัฐบาลควรจะ ให้เงินอุดหนุนถ้าใครผลิตได้ ขายในประเทศหรือขายให้ส่วนราชการขายให้เอกชนก็ตามรัฐบาลจะช่วย ต่อหน่วยเป็นจำนวนเท่าไหร่ ช่วยเลย ส่วนการส่งออกเวลาเขาผลิตส่งออกไม่ต้องอุดหนุนเพราะว่าเวลาเขาผลิตแล้วส่งออกเขาได้กำไรมากอยู่แล้ว ถ้าทำดีๆจริงๆอุดหนุนก็ไม่ต้องมากด้วยซ้ำใช้วิธีว่าประเทศไทยผลิตส่งออกมาก มีรายได้มากผลิตให้คนไทยวัดกันที่หน้าโรงงานเลยถ้าจะให้เงินอุดหนุนเขา ด้วยนะครับใครผลิตออกมาขายให้เอกชนเอกชนรายไหนที่มีจดทะเบียนแล้วเขาจะไปขายต่อ ให้เขาขายเลย ราชการต้องการเท่าไหร่ บอกแล้ว เจรจาตกลงกับผู้ผลิต ส่งให้ทางหน่วยราชการที่จะต้องไปใช้ในระบบราชการทั้งหมดก็หมายถึงระบบสาธารณสุขระบบที่เกี่ยวข้องกับผู้คนที่การท่าอากาศยานหรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็ตกลงกันซะ แต่ว่าพอไปเน้นบางช่วงบอกว่าต้อง ให้กระทรวงพาณิชย์บางช่วงกระทรวงพาณิชย์บอกว่าส่งไปสาธารณสุขมากนักแล้วกลายเป็นคนทั่วไปไม่ได้ใช้เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมากันกันไปกันกันมาสุดท้ายโรงพยาบาลก็ไม่มีชาวบ้านก็ไม่มีร้านค้าก็ไม่มี แล้วเวลานี้ถ้าอย่างที่บอกว่าจะเร่งการผลิตอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับ ถ้ายังไม่แก้นโยบายใหญ่ ทิศทางใหญ่นโยบายใหญ่ยังไม่เปลี่ยน concept นี้มันจะแก้ไม่ได้นะครับ